Pack your bags, let's fly away.
สวัสดีครับ แม่เจอกันอีกครั้งหนึ่ง episode นี้ วันนี้เราจะพากันไปที่กาเวสตันบีชอีกครั้งหนึ่ง ครั้งก่อนไปแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโออย่างอย่างดี วันนี้เลยพากันไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปตั้งใจเลยวันนี้ตกปูกันนะฮะไปดูที่ว่าจะเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้กำลังออกเดินทางครับ ออกจากบ้านเวลา สิบโมงสิบห้านาที อากาศดีมาก วันก่อนฝนตก แต่วันนี้อากาศดีนะครับ ดูที่ว่าเราจะได้ทำกิจกรรมอะไรกันมั่งนะครับ ก็จะเป็น beach ที่กาเวสตัน แล้วก็ไปหากินข้าวกันวันนี้ทำปิกนิกกันไปที่บ้าน จากที่บ้านไป มีส้มตำมีหมูทอด มีนั่นนี่นู่นหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราดูกิจกรรมระหว่างทางกัน แล้วก็จะมาสรุปรวบยอดให้ดูครับตอนนี้เรามาถึงกาเวสตันแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ
ผมชูรส
นู่นเป็นเครื่องเล่น
ชูรสมีเปล่า
ชิงช้าสวรรค์
พี่ถ่ายวิดีโอนี่ถ่ายวิดีโอตำตำนี่
แล้ววันนี้เรามาปิกนิกกันด้วยนะครับ นี่อ่าฮะ ส้มตำ
ขอใส่ข้าวส้มตำนะ <laughs> มาไกลมาไกล
พอดีเรานั่งอยู่ใต้เพียพอดีเลยนะลมเย็นสบายๆ แดดร่มลมตก นู่นอเล็กซานเดอร์ได้เพื่อนเล่นละน่าจะวัยเดียวกัน
ยอดอ๋อแล้วยามยาม
ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านี่ไปซื้อมาเมื่อวานสามขวดยี่สิบ
เหรอ
ขวดละเจ็ดเหรียญ
อ๋อทำไมพี่ไม่สั่งออนไลน์เหมือนเหมือนที่พี่ตูนอ่ะ
เหรอ
ตกขวดละห้าบาทสิบสี่ขวดขึ้นไปนะ
เออน่ะเดี๋ยววันหลังสั่งออนไลน์
เอาเป็นรูปภาพพี่สุภาพเลยตำส้มตำแต่ไม่ต้อง
อือฮึ
ตำส้มตำไกลมากเลย
ถั่วนี่ก็
ตำถั่วได้ไหมแม่
แม่ปลูกเอง
เราตำถั่วหรือตำส้มตำอ๋อ
เดซี่ทำอะไรลูก วันนี้เอาเดซี่มาด้วยครับ เจอขนนกเหรอ
นกเหมือนนั่นน่ะ
อืม
หวานแม่ ผมลงมาเริ่มเลยเนี่ย เฮ้ย มันหล่นเหรอโหพี่มันหล่นทีนี่ไม่ได้เก็บเลยแม่ เนาะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันหลุดออกจากหนังมันอ่ะ มันหลุดมันหล่นเนี่ย เหรอ มันมันของเรามันยังแค่เล็กๆมันมันใหญ่มากเลยนะ
อันนี้กระถินนี่ก็ไปเก็บมีข้างป่าวันก่อน
จริงเหรอ
เออ นู่นน่ะนี่เห็นไหมเออกระถินเนี่ย
กระถินเหรอ ไปเก็บอีกไหมอยู่ตรงไหน
เก็บเดี๋ยวเย็นนี้จะพาไป
ฮะ
เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไป
มีมีเยอะปะ
ก็นี่แหละพี่ไปเก็บอยู่ข้างทางนี่ไง เออเดี๋ยววันหลังจะเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะพาไป
เพราะว่าตอนแรกหนูจะ
เดี๋ยวหาปูกันเสร็จ
ว่ามันมาจากไหนเนี่ย ตอนแรกหนูว่าจะถามแม่ว่าจะเอาอะไรจากร้านเขาเพราะว่า มีมะเขือเทศ
ได้เพื่อนเล่นละอเล็กซานเดอร์
แล้วพอพอไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ แม่ฉีกออกหมูก็ได้ มะเขือเทศกับมะนาวมะละกอหมู ร้าน แม่ฉีกออก
อืมตอนนี้ก็จะมีคนมาเรื่อยๆละ เนี่ยคุณลุง
ผลมาจากร้าน
คุณลุงคนนี้แกเอาอ่าเก้าอี้มาให้ตัวหนึ่ง
ผลจากร้านมาใช้
เก้าอี้ตัวนี้นะฮะ เนี่ยแกบอกว่ามีคนทิ้งไว้ที่บีชเนี่ยที่หาดเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ้าอยู่อยากอยากได้เอาไปนั่งเลยอย่างเงี้ยแกยกมาให้ จริงๆจักรยานของแกเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้แต่เราอยากมานั่งนี่แกก็เลยย้ายจักรยานไปให้แกน่ารักมากเลย อืมเนี่ยคุณลุงโอ้สูบบุหรี่ แต่ดีแล้วที่ควันไม่มาหาเรา อ๋อ
ที่จริงมากินกันเยอะๆมันสนุกเนาะ
อืม
หนูชวนคนแต่ไม่มีใครมา ถึงว่าถ้าใส่ไม่ใส่เยอะมันคือถ้าเออเทลงไปแม่ น้ำ ไม่น่าไม่น่าพออ่ะ ไม่น่าพอน้ำปลาร้า โอ้คือแบบแล้ว
พอแล้วใส่เยอะเค็ม
พอแล้ว พี่ไม้เหรอพี่ไม้ไม่เค็มพี่ไม้เนี่ยหวานอย่างเดียว ฮะ
มาครับ กินข้าว อันนี้แกงหน่อไม้ ส้มตำ ถั่วต้ม หมูย่าง กระทะลมร้อนหม้อลมร้อนอ่าอร่อย อะไรก็ยังไม่ยังไม่หิวเจอเพื่อนเล่นละ ครับกาเวสตันวันนี้มีคณะนักเรียนมาด้วยอ่า Hi ในคณะนักเรียนน่าจะมา
ตามมาตาเสือดำหมดแล้ว
ลูกเสือสำรองเสือเนตรนารีมาออกค่ายเนาะ ประมาณนั้น อ่าฮะ school bus สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา นั่งอยู่บน น่าจะเป็นปลายหาดแล้วครับของกาเวสตันนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ น่องไก่ พร้อมกับเชือกนะครับ ตอนนี้ติดละ ตอนนี้ติดหนึ่งตัวละนี่ฮะกำลังดึงเลย โอเคงั้นเดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูครับ นี่ครับได้แล้ว กำลังเพลินกับน่องไก่เลยนะไอตัวเอง โอเคโอ้โอ้อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก เก่งมากเก่งมากอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกโอเค ในนี้ในนี้ได้สองตัวแล้วครับนี่นะฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวไปอยู่กับพวกก่อนลูก พอดีไม่มีมือเดี๋ยวจะต้องวางก่อนครับ โอเคใส่ถุงมาแล้ว ต่อไปก็ หย่อนลงไปอีกแล้วครับ นะติดอีกแล้ว นี่เพิ่งหย่อนลงไปแล้วเนี่ยโอเค ต้องเอาสวิงเนี่ย วาง รอไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยๆดึง ดึงเชือกมา ได้อีกแล้ว ค่อยๆดึงมา กำลังกินเพลินเลย กำลังกินเพลินเลย ดึงมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง โอ้ไม่ทันครับ ไม่ทันไม่ทัน ตัวนี้ไม่ทัน น่ะมาอีกละติดละ เราจะรู้สึกเลย อู้ยครับรถจอดอยู่นู่นอเล็กซานเดอร์กับมามี่ก็อยู่ในรถ ส่วนยาย่าก็อยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งแถวๆนี้นะครับ วันนี้ไม่มีคนเลยแล้วก็น้ำแห้งน้ำลดลงไปเยอะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีคนมาทางนี้นะครับ แต่ก็ดีเนี่ยเราสามารถเดินไปจนสุดหาดนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีปูอยู่ตลอดที่ สนุกดีครับ นกน้อย หากินปลาเหรอลูก แม่น้ำ นี่ครับ ได้แล้ว ตัวนี้ก็โยนลงไปใหม่ อุ๊บ เอาขึ้นมาก่อน ต้องเก็บปูเราก่อน ถุงพลาสติก ไปเข้าไปในถุง นี่ครับ ใส่ถุงไว้ โอเคดูสิ ได้ไหม ได้แล้ว ดึงแล้วครับ นี่ เตรียมสวิง อ่าหลุดไปแล้ว โอเค ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับ ก็ได้พอสมควรนิดหน่อย น้ำมันแห้งวันก่อนมาตรงนี้นะน้ำเยอะ น้ำเต็มเลยไปถึงตรงนู้น แต่วันนี้น้ำมันแห้งก็เลยไม่ค่อยมีปูปลาเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ กลับบ้านแล้ว ก็ไปถึงบ้านก็ประมาณสักหกโมง หกโมงเย็น หกโมงถึงทุ่มหนึ่งประมาณนั้นนะครับ วันหลังถ้าใครอยากจะมากาเวสตันนะครับ มาตกปูตกปลาก็มาแถวนี้ได้ นู่นนะเรือเรือสินค้าจอดอยู่นู่นนะครับ ตรงที่เรายืนอยู่นี่ก็อย่างที่บอกนะฮะ เป็นปลายเกาะแล้ว มีบ้านพักตากอากาศอยู่ฝั่งนู้นด้วย สวยๆทั้งนั้นนะครับ โอเค ใครถ่ายเรือดูสินค้าเนาะ อ่า มีเรือสินค้าครับ นู่น วิ่งสวนทางกันละ มีเรือเล็กด้วย นี่นะฮะ นี่คือบรรยากาศที่เมืองกาเวสตัน โอเค แล้วมีโอกาสได้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
The towns, every smile, every frown, capturing the moments there, bringing them to us to